ปีพศสองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นปีอีกปีหนึ่งที่เกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านเมืองประเทศไทยนะครับ หมอปลายก็ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการใช้ชีวิตในปีนี้ขอทุกคนจงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าประหยัดได้ก็ควรจะประหยัด ถ้าหากว่าปลูกผักได้ก็ควรจะปลูกผักกินเอง หรือทำกับข้าวกินเอง เพื่อที่จะประหยัดการใช้จ่ายในครัวเรือน เรื่องราวต่างๆมากมายก็จะเป็นปัญหาเข้ามาถาโถมในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังกับการใช้ชีวิตดีๆ เพราะทุกอย่างเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยในประเทศไทยปีนี้ แต่ถ้าหากว่าผ่านปีนี้ไปแล้ว เรื่องราวในประเทศและเศรษฐกิจก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนเก็บเงินประหยัดอดออมไว้ดีๆ และประหยัดไว้ใช้ในวันข้างหน้า ถ้าหากเป็นไปได้ ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วย แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพกินอาหารให้ครบห้ามื้อด้วยนะครับ